อืมทุกคนดูนี่ครับดูเสื้อผมสิช่างสวยงามซะเหลือเกินมีทั้งน้องกวางนะครับอยู่ตรงเอ่อหน้าอกผมเลยแล้วก็มีไฟนะครับอยู่ข้างแขนเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะช็อตผมตายหรือเปล่า <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เทศกาลวันคริสต์มาสนั่นก็คือปีใหม่นั่นเอง <laughs> อ่าไอ map นี้เนี่ยมันก็อัปเดตเออเป็นธีมวันคริสต์มาสนะครับอ่านะครับเราก็มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Tower of Misery นะครับซึ่งเราเนี่ยก็เคยเล่นไปแล้วประมาณสอง อี พี นะครับถามว่าผมยังจำวิธีเล่นได้ไหมก็ไม่ครับ <laughs> ก็คือจำไม่ได้จริงๆนะครับก็เออสำหรับวันนี้เนี่ยเออเราก็จะมาเกรียนคนเหมือนเดิมวันนี้เนี่ยเราจะรับบทเป็นซานตาคลอสนะครับแล้วก็ผมจะทำให้มันเป็นวันคริสต์มาสนะครับที่มันเลวร้ายที่สุดเท่าที่เออคนใน map นี้เนี่ยเคยเจอมากันเลย <laughs> แม่แค่เปิดคลิปมาก็รู้ถึงความชั่วร้ายของผมแล้วโอเคห้านาทีนะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าใน shop เนี่ยมีอะไรเออให้ซื้อบ้างโอ้นี่น่าจะรุนแรงไปเป้าเนี่ยระเบิดตูมอย่างเงี้ยอู Robux วันนี้ยิ่งเหลือน้อยด้วยสิเหลือแค่สองร้อย Robux เอง <laughs> เหลือน้อยมากๆเลยนะครับเออมีอะไรไหมเฮ้ย อันนี้มัน ร้อยห้าสิบเลยเหรอตอนที่ผมเข้ามาซื้อตอนแรกมันห้าสิบเองนะครับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยปรับขึ้นตอนไหนเนี่ยเฮ้ยยิ่งเตรียม Robux มาแค่สองร้อยแล้วอย่างนี้เราจะทำคอนเทนต์เออซานตาคลอสแจกของขวัญได้ไง <laughs> โอเคงั้นวันนี้นะครับเราเนี่ยจะมาช่วยเออเออเป็นเป็นแบบช่วยทุกๆคนดีกว่าเนาะเออมาช่วยทุกคนดีกว่าเออเราจะซื้ออะไรให้เขาดีน่าจะเป็น checkpoint <laughs> เออซื้อ checkpoint ดีกว่าโอ้โหรู้สึกว่าของในเกมนี้เนี่ยมันจะแพงขึ้นหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นี่ซื้อไปเลยย่าอ้าวสวัสดีอ้าวคนไทยโอ้ เอฟ ซี สวัสดีครับแต่อย่าเพิ่งพิมพ์ได้ไหม <laughs> ผมต้องการที่จะเป็นที่หนึ่งอะนะเหมือนเดิมเลยเราเอออย่าเพิ่งพิมพ์ได้ไหม What'sดี คนนี้คุ้นๆ <laughs> เอาตาย <laughs> เอาตายง่ายยังวะย่ารู้สึกว่าภาพมันจะสวยขึ้นหรือเปล่าวะไอ้แมปนี้อืม ใช่จริงๆแน่ๆ <laughs> ขอให้ชนะเถอะผมไม่อยากว่าฮึบ <laughs> กำลังจะพูดแต่แบบมันต้องกระโดดไปด้วยฮึบโอเคใกล้เออเฮ้ยตาย <laughs> เอ้ยนี่มันแพ้ชนะเอ้ยไม่ใช่แพ้ชนะดิเออเขาเรียกว่าอะไรวะสำนวนนะแพ้เป็นพระแพ้เป็นพระอะไรวะ <laughs> แป๊บนึงแพ้เป็นพระมะละเป็นผักใช่ถูกต้องไม่มีใครไม่มีใครเถียงผมถูกแล้วมันมันถูกแล้วแพ้เป็นพระมะละเป็นผักถูกแล้วครับทุกคนอย่ามาแก้เลยอย่ามาแก้ต่างเลยมันถูกแล้วนี่คือสำนวนที่เขาสอนต่อๆกันมานะครับ <laughs> ไม่ใช่เขาเรียกว่าแพ้เป็นเอ่ออะไรนะแพ้เป็นพระชนะเป็นมารอะไรเดี๋ยวมาสอนสุภาษิตกันทำไม <laughs> โอเคซื้ออะไรให้เพื่อนอีกผมคิดว่ามันต้องบวกเวลาเพิ่มแล้วเพราะว่าเราเนี่ยเออมัวพูดเยอะไงพร่ำเยอะแล้วก็ต้องซื้อเวลาให้กับเพื่อนอย่างนี้โอเคก็มาเป็นสามสิบนาทีโอ้โหมีคนซื้อเยอะมากเลยอันนี้อุ้ยมีคนซื้อหัวใจ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมเวลาเราเนี่ยมาเหยียบนะครับแบบว่าเออสิ่งกีดขวางอะไรที่มันทำ damage กับเราได้เนี่ยมันยังไม่มี damage เกิดขึ้นเว้ยเอออันนี้ผมก็ไปอ่านคอมเมนต์มาใน YouTube นะครับน้องๆหลายคนบอกผมมา <laughs> อย่าว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์นะผมอ่านแทบทุกอันนะผมบอกเลยอืมอันนี้เป็นยังไง <laughs> เฮ้ยอันนี้ไปยังไงวะ เออเออไปยังไงเพื่อน เลี้ยวเหรอเพื่อนโอ้ได้เลยซานตาคลอสคนนี้จะตามนายไป เลี้ยวใช่ไหมโอเคเลี้ยวมาฝั่งนี้ อืมใน อี พี เนี่ยผมต้องได้เออแบบว่าชนะแล้วล่ะไม่ต้องเอาที่หนึ่งที่สองหรอกขอชนะก็พอ <laughs> ขอเถอะถือว่าขอละกันเดี๋ยวลงมาอย่างนี้โอเคเราต้องไปขึ้น checkpoint ให้ได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ลุ้นมากฮึบ ฮึบโอเคเฮ้ยโอ้โห no reset ตัวดีกว่า <laughs> เบรกขี้เกียจขึ้นไปไงโอเคต้องมาเริ่มไต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ๆนะครับผู้พัฒนาทำไมคุณต้องทำมาไกลขนาดนี้ฮึบโอเค ชึบชึบย่าไปไงต่อวะเนี่ย ชึบโอเคเออผมคิดว่านะครับว่าจะทำให้เป็นเอ่อคริสต์มาสที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ทุกคนเคยเจอมาแต่ไม่ได้ไงเพราะว่าของมันขึ้นราคาเนี่ยก่อนที่ผมจะมาอัดเนี่ยผมก็ไปเช็คราคามาแล้วนะผมเช็คเมื่อประมาณกี่กี่อาทิตย์วะ <laughs> ไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้เพิ่งเช็คราคาของเนี่ยคือเพิ่งแบบว่าเออจะเข้ามาอัดแต่ก่อนเนี่ยของมันราคาห้าสิบ Robux เองมั้งแต่ละอย่างเนี่ยแต่ตอนนี้มันขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้ my god <laughs> ใครมันจะไปซื้อไหวมีแค่สองร้อยชึบโอเคฮึบโอเคตรงนี้อย่าพลาดนะ อย่าพลาดนะ <laughs> โอเค เออเช็ค spawn ตรงไหนอย่ามาตายตรงนี้นะขอละเออมาตั้งไกลโอเคงี้เออซื้อเวลาต่อไม่ได้เนี่ยผมจำแบบนี้ได้ดีคือเราจะซื้อของได้ทีละหนึ่งอย่างเนี่ยไม่สามารถซื้อซ้ำได้อะไรประมาณนี้โอ้ทางนี้คืออะไรโอ้มีให้เราเลือกไป เอออันนี้ได้ง่ายกว่าเปล่า <laughs> เราจะต้องไปง่ายๆเว้ยเราจะไม่ยอมไปยากๆโอ้ยโดด obby ตอนบรรยากาศหนาวๆนี่มันสุดยอดจริงๆบรรยากาศคริสต์มาสหนาวๆโอ้ยตาย <laughs> ไม่ตายแบบแบบนี้แค่ร่วงเฉยๆนี่ไงแล้วก็ reset ตัวขึ้นมาแล้วก็เออค่อยๆไปนะ ชึบอย่างนี้โอเคโอเค ฮึบเฮ้อ อย่าหาว่าผมสอนละกันโอ้ย เฮ้ย หนาวๆอย่างงี้มาโดด obby อย่างงี้สุดยอดเลยความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นแบบเออสามร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยโอ้หวัดดีคนนี้เขาน่าจะรู้จักผมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เออ <laughs> ทำไมเราต้องมาโชว์อะไรให้เขาเห็นด้วยวะเนี่ยยิ่งเป็นคนที่เขารู้จักผมเนี่ยผมไม่อยากจะโชว์ความกากผมผมให้ดูเลยเป็นไงผมแซงไงผมแซงน้องเขามาแล้ว <laughs> ผมแซงเว้ย <laughs> เฮ้ยลุ้นว่ะหนาวๆอย่างงี้ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคโคโน <laughs> ทำไมผมต้องมาแบบพลาดอะไรแบบนี้ด้วยวะอุ้ยผมอยู่ด่านสีเอ่ออะไรเนี่ยสีชมพูใช่ไหมสีชมพูใช่ไหมว่าสีนี้เขาเรียกสีอะไรวะสีส้มอ่อน <laughs> สีส้มอ่อนแล้วกันโอเคเฮ้ยสีไข่เออเขาเรียกสีไข่ฮึบโอเคหวังว่าจะชนะนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเฮ้ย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 อีกยี่สิบวิฮึบเล่นแบบจริงจังไม่พูดไม่จ้าไม่พูดไม่จ้ายี่สิบวิทุกคนเนี่ยคิดว่าผมทำได้ไหม ผมคิดว่าผมทำได้นะ <laughs> น้องๆอย่าลุ้นนะพี่ขอถ้าผิดพลาดอะไรมาเดี๋ยวพี่โดนด่าไงน้องๆอย่าคาดหวังขอร้อง เฮ้อเฮ้ออุ้ยชนะจริงด้วยโอเคใน อี พี ที่แล้วผมลืมเข้าประตูนี้ไปเว้ยผมพลาดเอ่อที่สามหรือเปล่าวะหรือที่หนึ่งนี่แหละเออผมพลาดไปเลยเว้ยคือแบบยังไม่มีใครขึ้นมานี่แหละแล้วผมแบบไม่เข้าประตูเว้ยน้องๆหลายคนเนี่ยด่าผมยับเลยทำไมพี่ไม่เข้าประตูทำไมพี่ไม่เข้าประตู ก็คนมันไม่รู้ไง <laughs> ก็ไม่รู้อันนี้ก็เห็นไหมเรามีประสบการณ์เว้ยเราไปอ่านคอมเมนต์มา เอออันนี้คืออะไรเดี๋ยวพี่ซื้อให้น้องๆเออเห็นหลายคนผมว่าโอ้โหพี่อย่าไปแกล้งเขาเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาให้เขาเนี่ยมีกำลังใจในการสร้างแมปต่อไปนะครับอืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเรามีเงินตั้งพันห้าเนี่ยเราซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ยโอ้ quick spawn <laughs> ซื้อไปเลยอันนี้ไม่รู้ล่ะอันนี้ซื้อไปก่อนโอเค อันนี้คืออะไรอ๋อ ซื้ออันนี้โอ้ยอันนี้ห้าร้อยโอเคซื้อแล้วจะโอ้โหอันนี้ดีอันนี้ดีไอหัวใจเนี่ยทำให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถ สามารถ สามารถเฮ้ยจะพูดก็ไม่พูดไม่ได้ <laughs> สามารถ เหยียบสิ่งกีดขวางแล้วไม่ตายนะครับ ไอหัวใจเนี่ยฮึบเฮ้ยเกือบ <laughs> โอ้ โอ้โอเคทางนี้ชึบชึบโอเคฮึบฮึบอย่างนี้ฮึบฮึบโอเคโอ้ยเสียว <laughs> ไอเสียวโอเคตรงนี้ ฮึบโอเคบรรยากาศหนาวๆอย่างนี้โดด obby อย่างนี้ความลุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมหาศาลบอกเลยในวันโอ้ยในบรรยากาศคริสต์มาสอย่างนี้หน้าหนาวทุกเออทุกแห่งใช่ไหมไม่ว่าจังหวัดไหนเขาก็หน้าหนาวกันใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> ใช่แหละหน้าหนาวเนี่ย ฮึบอย่างนี้โอเคไปต่อไปกันต่อ ไปกันต่อสวยนั่นแหละโอ้ย <laughs> ไม่ล่วงไก่จังวะเฮ้ยโอเคเออฮะ ฮะ อะไรทำไมผมต้องเริ่มใหม่เนี่ย <laughs> ทำไมผมต้องเริ่มใหม่วะเออมีใครคุยอะไรไหมโอเคไม่มีใช่ไหมโอเคจะได้ไม่แบบเออต้องตอบอะนะ <laughs> โอ้โนผมไม่ได้มาเริ่มใหม่ทำไมเนี่ย กูดอะไรชมผมเหรอ <laughs> ชมซานตาคลอสคนนี้เหรอ โอเคชึบชึบผมว่าเราต้องซื้อต่อเวลาให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับผมว่าไม่ใช่เพื่อนๆแหละซื้อให้ตัวเองนี่แหละ <laughs> โอ้เหลือเก้าสิบกว่า Robux เนี่ยเบ Robux ก็จะหมดแล้วซื้อไปก่อนนะครับแล้วก็เอออะไรดีน่าจะหมดแล้วใช่ไหม checkpoint ไงเออลืมไปได้ไงสี่สิบห้า oh no เหลือห้าสิบเอ็ด Robux oh no my god <laughs> oh no ถ้าเกิดไฟดับนะแล้วคลิปนี้แบบเออเลิกอัดอัตโนมัติเนี่ยผมร้องไห้อะบอกเลยบ้านผมยิ่งไฟดับบ่อยอยู่ช่วงนี้ <laughs> เออผมร้องไห้เลยบอกเลยเดี๋ยวผมซื้อให้ทุกอย่างแล้วน้องๆอย่าลืมมาเออดูคลิปพี่นะเออเพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยเขามาเล่นด้วยอย่างเงี้ยก็มาตามมาดูในคลิปนะครับแล้วก็โอ้ขอบคุณมากเลยที่ซื้ออย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ไงปกติเขาจะบอกโอ้พี่หนูก็เล่นอยู่ในแบบเดียวกันกับพี่เดี๋ยวพี่แกล้งหนูทำไมพี่แกล้งผมทำไม ใช่ไหมเวลาแบบตามผมมาเล่นอย่างเงี้ยแล้วผมแบบซื้อของ Robux เอาเอาไปแบบว่าเอาไปแกล้งคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วผมไม่รู้ไงว่าเป็นเออแฟนคลับในช่องเนี้ยผมก็แกล้งไปทัวร์นะครับ <laughs> แกล้งไปเรื่อยอะแบบไม่รู้เรื่องอะ <laughs> คนบริสุทธิ์ต้องมาตายด้วยเอ่อความเอ่อมึนของผมนะครับ <laughs> ใครแบบระวังแบบว่าอยากตายเนี่ยก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าใครแบบว่าหัวร้อนง่ายอย่างนี้ก็แนะนำว่าอย่ามาเล่นกับผม <laughs> รับรองได้ตายแบบไม่รู้ตัวเรื่อยๆแน่เว้ยโอเคอันนี้น่าจะเป็นด่านเดิมหรือเปล่าวะ หวัดดี <laughs> หวัดดีโอเคเราแบบ easy โอ้ยกำลังจะพูดว่า easy เห็นไหมเวลาผมขี้โม้ทีไรเนี่ยผมตายตลอดเลยเว้ยเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> ไม่โม้จะเป็นการดีกว่าฮอซอฮอซอโอเคตรงนี้ easy นี่ไงโม้โม้ใส่หน้าไปเลย easy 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 โคตรง่ายโคตรง่ายมาดิ <laughs> โคตรท้าทายเลย <laughs> โคตรง่ายมาดิโคตรง่ายโคตรง่ายง่ายมากง่ายง่ายเกินไปเปล่าถามจริง เออง่ายง่ายจริงว่ะ <laughs> ง่ายจริงเว้ย ชึบ ชึบ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเกือบตก เออ ว้าวโอ้อุตส่าห์ใกล้จะถึงแล้วพลาดอีกแล้วอุตส่าห์ซื้อ game pass อะไรที่มันแบบว่าทำให้เราได้เปรียบแล้วนะทำไมเรายังเอออยู่ที่เดิมอยู่เลยอืมเราอยู่สีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงินอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ อีกสองขั้นน่าจะทันพอดีนะครับ <laughs> ดูจากทรงแล้วน่าจะทันพอดีนะ ฮึบโอเคไปเลยไปเลยไปเลยโอ้เขามีเอฟเฟกต์ธงประเทศไทยด้วยหรือเปล่านั่นหรือว่าประเทศอะไรวะอังกฤษเหรอโอ้ ผมเริ่มผมเริ่มไม่ไหวกับไอ้แบบนี้แหละ <laughs> ผมเริ่มร้อนแล้วฮะ ชึบไอเทมเกียนคนมันไม่น่ามาเออเพิ่มราคาเลยรู้ว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาอยากให้ผมเนี่ยแจกของขวัญอะไรที่มันแบบว่าเป็นสิ่งดีๆไงเออถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นราคานะผมซื้อไอ้ที่มันสามารถแกล้งคนอื่นได้รับรองว่าโอ้โหทุกคนนี่ร้องร้องกันยับแบบแบบพี่ทำทำไมทำทำไม <laughs> โอ้ยตายเลยอืมผู้พัฒนาสงสัยเขารู้ไงว่าผมจะมาทำคลิปเออแบบนี้ไงเขาก็เลยแบบขึ้นราคาของไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ no มีแค่สองร้อย Robux เฉยๆหรอเดี๋ยวค่อยไปเติมใหม่แล้วกันผมขรึมไง อืม อืมอีกสิบห้าวิมาขรึมอะไรกันตอนนี้วะ <laughs> อีกแค่สิบห้าวิเพิ่งมาขรึมโอ้ไม่โอ้ไม่ สิบห้าวินี่ผมอาจจะขึ้นไปชั้นสุดท้ายก็ได้ใครจะไปรู้ ฮึบ ฮึบโอเคเอ้าหมดแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้วเอาละครับงั้นก็สำหรับวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันคริสต์มาสเนี่ยผมก็มีเออเขาเรียกว่าอะไรคำคมมาฝากแล้วกันนะครับก่อนที่จะปิดคลิปไปเนาะก็พัดลมไม่ได้สร้างแค่วันเดียวนะครับส่วนชาเขียวก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพัดลมใช่สำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย